งัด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 
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับผม วันนี้อ๋อน้องๆก็ ทยอยมาถึงบ้านน้องดาวนะครับผม เป็นโรงเรียนรอบบ่ายนะครับผม น้องดาวก็กลับจากทำงานแล้วนะครับผม วันนี้น้องๆมาคบกันแล้วนะครับนี่สาวปีเรามีเพื่อนมีน้องดาวมาแล้ว ปากกระแยงแล้วก็ชา เลิฟนะครับผมชายเลิฟ ชายเลิฟ ปากกระแยงแล้วก็น้องดาวนะครับ ผมทำงานอยู่ พะเนียดนะครับผม แล้วก็แก้วตานะครับ ส่วนแก้วตาเรามันยังมาไม่ถึงนะครับ ผมกำลังเดินทางมานะครับ ผม อ่า ตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่าเด็กๆเริ่มมา เต็มที่นะครับคึกคักเป็นพิเศษแล้ว อืม
กินน้อยๆพ่อจะกินหลาย หาอยู่หาอยู่ ลองเบิ่งดูลองทานเบิ่ง
นะครับบรรยากาศบ้าน น้องดาวนะครับ ผมวันนี้ อากาศรอบบ่ายนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านรอบบ่ายนะครับผม บ่าวเลิฟ บ่าวขายาว ส่งคุณตานะครับทำความสะอาดอยู่ฝั่งน้องมิ่งนะครับ โอ้โหยืนเรียงรายกันสวยมากเลยนะครับผม ตอนนี้พ่อพ่อทำความสะอาดนะครับผม คุณตาพริกกับพ่อหนอมโปรเจกต์นะครับผมจะโอ้ลืมทำความสะอาดนะครับผม ความสะอาดหลายรอบตอนเย็นก็จะมีรอบท้ายนะครับผม โอ้น้องมิ่งน้องมิ่งน้องมิ่ง โอ้รถขายไอติมนะครับผมวันนี้เป็นรถขายไอติมนะครับผม กระดิ่งดังมากครับเสียงกระดิ่งรถขายไอศครีมนะครับผม โอ้ส่วนคุณตาก็โอ้ดูใส่หมวกโอ้สวยมากเลยครับผม หมวกคุณตาได้มาแต่ไรมาเนี่ยหมวกคุณตาเนี่ย โอ้หมวกสวยมากเลยครับผม รู้สึกว่าใส่แต่เช้ายังไม่ถอดเลยครับผมใส่นอนด้วยตอนเย็น หมวกกระเลี้ยงบ่พ่อหนอม หมวกกระเลี้ยง โอ้ จะเป็นชาวดอย อืมหมวกชาวดอยนะครับผม ตามิ่งครับผมตามิ่งอยู่ในข้อน้องดาวนะครับผม ตามิ่งครับตามิ่งครับเบ้ย กระดิ่งดังกลางวัน ตามิ่งโอ้โหปะแป้งทั่วตัวเลยนะครับผม ตอนนี้ก็รอ อ่าผู้สาวแก้วตานะครับผมกำลังเดินทางมา อาคารหลังเก่าก็จะมีน้องมิ่งแล้วก็ อันผู้สาวแก้วตาครับผม กำลังเดินทางมานะครับผม เดี๋ยว
โอ้ ผมสิเสียบตูดไปแง่ทะลุห่วงยางครับ เขาโทรมารายงานเมียเขากลัวเมียถามหา แหมเขาไม่โทรมาก็บอกเขาไม่โทรมา
โอ้ขอเล่นโชว์เพื่อนหน่อยครับผม อะไรอะไรครับอะไรครับ
จ้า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 
ผมขออะไรครับ
อย่านะอย่านะอย่านะ
อ๋อ
มาแล้วค่ะแดง
นิ่งมากเลยครับวันนี้สาวสวยของเรา
โอ้โอ้ขาหลังคุณเกียร์ มานะคะแม่แม่จีท่านใดจะฉลองนะคะน้องจันเจ้า
โอ้ดู ทางนี้หนุ่มๆคึกคักแท้หนุ่มๆนะ
หลังจากอาการท้องเสียเพิ่งจะหาย มาเลยค่ะมาฉลองเลยงานยังอยู่ค่ะที่ที่มา เมาแห่งน้องจันเจ้ามาเลยก็ได้ มุงมุงเพิ่นบ่ว่าดอกค่ะ แม่คือผ่านได้แต่เห็นเพิ่นน้องมาเป็นยังก่อนจะแบ่งให้พี่ดอก ความลับได้เปิดเผยเห็นบ่น่ะ เพิ่นก็สิว่าบ่เมาดอกกันที่แบ่งเพิ่นสิว่า มาค่ะมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆของเราได้นะคะขอบคุณแม่แม่เอฟ
มีการนอนเล่นนี่ครับ เออยืนเล่นแล้วก็นอนเล่นท่านอน
ซี ทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ
ท่านอนก็หล่อนะครับผม
ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ
โอ้โหชายเหลือบ ดูชายเหลือบ
โอ้พี่ฟังได้แล้วค่ะ
โอ้พี่ฟ้าเสกทราย เสกทรายให้ ปลาแย่งครับผม เสกทรายปลากระแยง
มาค่ะมามีน้อยให้น้อยมีมากให้มากตามกำลังศรัทธาของแม่แม่ เอฟ ซี นะจ๊ะ
เสกทรายเลยครับผม
สวัสดีค่ะป้าต้อยสวัสดีค่ะพี่
โอ้ปลากระแยงดูครับยืนนิ่งเลยครับปลากระแยงยืนนิ่งดูพี่ดาวเล่น
ข้าแต่หมูเลยไปเลยสวัสดีเลย
สาวสวย
สวัสดีค่ะคุณพี่ดาตการสวัสดีค่ะคุณพี่สาวโสดชอบเที่ยว โอ้โหปากแยงปาก
ดูดูครับปลาแยงขามาแล้วขาแล้วขาแล้ว ขาแล้วค่อยๆมานะค่อยๆมา
น่ารัก
ค่อยๆมาเล่นกับพี่ดาว ค่อยๆย่องเบา
ให้ปากกันแย่งเลยน้ำนะลูก ดาว ปากกันแย่งเลยน้ำมาก บ้านผมก็เหมือนบ้านผมครับ บ้านน้องมิ่งก็เหมือนบ้านผมผมไปที่ไหนๆก็เหมือนบ้านผมหมด ทำทุกที่ให้เหมือนบ้านตัวเอง คติพี่หมุนสอนไว้ <laughs> แต่เราทำทุกที่ให้เหมือนบ้านตัวเอง
มาดูว่าปลากระแยงจะกล้าเล่นกับพี่ดาวไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่ตาขอบคุณนะคะ
ย่องจอบย่องจอบจอบซองจอบมอง โอ้ลุกแล้ว สาวปีเรียกน้องหน่อย
โอ้ดาบโจ้มันดาบโจ้ครับ
เรียกน้องหน่อย
ได้ยิ้มขาหลานอยู่ในเจดีละล่าเดียว
สาวหน้ามน
อ้อยของเราเหลือห้าสิบ มัดนะคะส่วนกล้วยสี่ พร้อมด้วยกินนารีสี่สี่มัดจ้าตุ่ม ปากกระแยงเอาแต่แม่
มาจุบแล้วมาจุบแล้ว
บริเวณสีห่วงยางน่ะ
มาจุบอะไรหนูอยากได้อะไรครับ
ลบมุมปากกระแยงลบมุม
หนูอยากได้อะไร
ลบมุมปากกระแยงลบมุมครับ เสียงที่มันเป็นตาคนเลย
บรรยากาศนะครับผม ความน่ารักของเด็กๆนะครับผมนี่
มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ
บ้านช้างมงคลของเรา
มีน้อยให้น้อยมีมากให้มากรวมกันเข้ามาเลยจ้า มีหลังไม้มาในบริเวณ
พี่ปีง่วงเหรอง่วงก็นอนดิลูก ง่วงก็นอนสิครับ
เรียกว่า
สงสัยจัง ทางนั้นสนุกทางนี้ง่วง ตาสลดแล้วพี่ปีจะง่วงแล้ว
กินพวกกินมัน
จะหลับแล้ว ส่วนอ้วนกำลังสนุกกับของเล่นเลยครับ
มาค่ะมาแย่เหมือนหอดที่ทุ่มค่ะค่ะ
โอ้ยาต่อค่ะ
รู้เสียงแหบเสียงแหงเมื่อหรอ
ก่อนก่อนถ้าตอนนี้ก็ได้ค่ะก่อนก่อนถ้าตอนนี้ก็ได้ ยังหอดก่อนยังมาแรงค่ะ ยุ่งหลาย ตัวใหญ่เจ้ยุ่งแดง ยุ่งแดงตัวใหญ่
โอ้ดูดูครับปลากระเยะโอ้ดู
พี่อ้อยของเรานะคะเหลือห้าสิบสี่มัดนะคะพร้อมด้วยกล้วย
เลิศ ดูชายเริ่ม หนุ่มเลือบหนุ่มเลือบ
กินนารี สี่สิบสี่มัดจ้ามาค่ะมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆของเราได้นะคะ จากพี่ลิน เอาย่าสี่มัดจ้าขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่ลิน ขอบคุณค่ะ
น้องแอนเก็บไว้ก่อนค่ะ
เป็นเจ็ดมัดนะคะยกออกมาวางไว้ก่อน กับของพี่อะไรเอ้ยเป็นสิบมัดใช่ไหม ของพี่เมื่อกี้หกมัดแล้วก็ของพี่ลินอีกสี่ก็เป็นสิบ จ้าเดี๋ยวไปห้าไปแบ่งกัน
ปึ๊บ
แม่ให้เป็นลบก่อนนะคะสิบมัด
อึ๊บ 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 ปึ๊บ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 
เจ้าของห้องเคารพค่ะ
โอ้ให้เจ้าของห้องลบก่อน
ใช่ค่ะ
งั้นเราก็อย่าไปลบอย่าไปจุ้นจ้านเพราะเราไม่รู้อะไร
แต่เราไม่รู้อะไรค่ะ
ใช่
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เรา เรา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 มาเรามาช่วยดีกว่า โอเคได้
ไม่ใช่เรามาใส่ห้องเขา
เออแมนแมนแมนเข้ามาใส่ห้องเขาไม่
ใช่ เรามาอาศัยห้องเขา
ให้เจ้าของห้องเขาทำให้เจ้าของห้องเขาทำ
ถ้าถ้าหมด
รู้อันนี้ผมใช่ นางตอรอแต่เลสันทางมันไหนอยู่
เด็กชายบุญก็ไปล่างของน้ำมาเด้อมานี่
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ช่องปีใหม่ Channel เลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ